สวัสดีครับ วันนี้เกษตรอินดี้จะพามาดูการติดตั้งเพลาส่งกำลังนะครับ แล้วก็ติดตั้งปั๊ม พ่นสารเคมีนะครับก็ เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับลุยเลย นี่ก็ทำการเจาะรูนะครับสำหรับร้อยน็อตยึด ปั๊ม พ่นสารเคมีนะครับ อันนี้เราก็เจาะรูสี่รูเลย อันนี้เราก็มาทำการเจาะ รูนะครับสำหรับยึดเสื้อลูกปืน เพลานะครับยึดกับโครงสร้างของแอร์บัสเราคราวนี้การเจาะนี้เราจะเจาะรูใหญ่เราต้องเจาะนำร่องด้วยสว่านดอกเล็กก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเจาะดอกใหญ่ที่เรารูที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมนำร่องไปก่อนนะครับดอกเล็ก อันนี้เราก็จะใส่ลูกปืนสาม สามตัวนะครับ เพื่อจะใส่หัวกลางแล้วก็ท้ายนะครับเพื่อความแข็งแรงของ เพลาเนาะ หานี้มาเริ่มนะครับเจาะรูเสร็จแล้วก็เอาเพลาใส่เลยนะครับเพลานี้เราจะร้อย
เป็นจักพันนะ
ลูกปืนตุ๊กตานะครับแล้วก็ ผู้เล่ไว้เรียบร้อยแล้วก็เอา เข้ามายึดกับ โครงสร้างของ เทรลเลอร์ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับอันนี้ทำงานคนเดียว ลำบากหน่อย ตั้งตั้งให้ตรงครับตั้งศูนย์ให้ตรง อันนี้พอตั้งตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการร้อยน็อตครับร้อยน็อตแล้วก็ขันให้แน่นเลย ครับตอนนี้เพลาส่งกำลังก็สำเร็จแล้วตอนนี้เพลาส่งกำลังเราก็จะขับเคลื่อน ขับปั๊มนะครับแล้วก็เอามา ขับพัดลมนะครับ นี่เราก็จะใช้ โค้งขึ้นมาใส่พาน โค้งขึ้นมาครับปั๊ม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งเพลาส่งกำลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี้เราจะมา อัปเดตขั้นตอน ต่อไปนะครับในคลิปหน้านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ